สวัสดีครับ วันนี้ร้านตะเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งตัว Big Scooter นะครับ จากค่าย Honda ปีกนกนะครับ เป็น HONDA INTEGRA เจ็ดร้อย ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสีขาวออกศูนย์ Big Wing นะครับ สมัยก่อนตัวนี้นี่ออกศูนย์ Big Wing ราคารถใหม่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ตอนนั้นราคานี่ถือว่าราคาสูงมากนะครับ เป็นรถที่อ่า ระบบเกียร์เนี่ยก็คือเป็น ดี ซี ที นะครับ เป็นระบบเกียร์ที่เป็น Dual Clutch Transmission นะครับ ก็คืออ่าเปลี่ยนเกียร์ ออโต้ก็ได้ แมนนวลก็ได้นะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็สนุก แล้วก็ขับทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกนะครับ เพราะว่าสามารถจะขึ้นเขาลงเขาเราใช้เกียร์แมนนวลช่วยนะครับ เชงเกียร์ลงมาได้เลย แทนการบีบเบรกเหมือนรถออโต้ทั่วไป อันนี้เป็นข้อดีของระบบเกียร์รุ่นนี้นะครับ คันนี้เนี่ยก็มีตกแต่งเพิ่มเติมจากรถเดิมนิดหน่อยนะครับ จะมีในส่วนของไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจให้ชมกัน นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับ เป็น แอล อี ดี ผมเปิดไฟขอทางก่อน ครับ ไฟสปอตไลท์ ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ สวยงาม นะครับผม รถสีขาวนะครับ รถสีเดิม มีเก็บสีบางชิ้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องเก็บสีเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเก็บสีชิ้นไหนบ้างนะครับ รถสวยนะครับ อ่า มาตรงนี้ก่อนดีกว่า ฝั่งนี้นะครับเป็นสีเดิมนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นสีที่เราเก็บนะครับ เราเก็บสีเนี่ย เราเก็บ นะครับ สีเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ จะมีมุกทองอยู่นะครับ ถ้าเจอแดดเจอไฟนะครับ เก็บเพราะว่ามันมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ มีรอยอยู่ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็เดิมมาเนี่ย ชิ้นล่างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ผมพ่นให้เป็นสีเดิมก็คือเป็นสีขาว ขาวมุกเหมือนเดิมนะครับ ทางซ้ายทางขวาเลย ส่วนอื่นก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ปิดกุญแจก่อน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโล ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ รถ โมเดลปี สองพันสิบสาม เนี่ย ตอนนี้ปีอะไรอะ สองพันยี่สิบ ก็ เจ็ด ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากนะครับ วิ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เองนะครับ รถสมบูรณ์นะครับ เซอร์วิสที่ศูนย์ Big Wing มาตลอดนะครับ ระบบเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์หมด ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ เป็น combined brake เป็นตัวลิขสิทธิ์ของตัว Honda อยู่แล้ว แล้วก็มีส่วนของกล่องด้านข้างซ้ายขวาของ Givi นะครับ ก็เก็บของได้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย ช่องเก็บของน้อยมากนะครับ อันนี้เป็น Made in Italy เลย นะครับ มีท่อเสียแต่งแต่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ท่อเสียสวยงาม เสียงเพราะนะครับ เสียงเพราะ ปลายเป็นวงรี ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ กล่องท้ายให้ดูมิตินะครับ กุญแจมีครบนะครับ กุญแจเปิดกล่องมีให้ถึงสี่อันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ขายราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่า คุ้มนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคา ใกล้กับ Honda Forza เลยนะครับ รถใหม่ แต่คุณจะได้รถ อ่า เป็น Big Scooter จริงๆ ที่สามารถจะใช้งานในเมืองก็คล่องตัวนะครับ แต่ว่าต้องถอดตัวกล่องด้านท้ายออกนะครับ ถ้าดูจากมิติเนี่ยความผอมของรถเนี่ย รถมันผอมมาก มันแค่เกะกะตรงกล่องท้าย กล่องนี้สามารถจะปลดล็อกได้เองนะครับ ไม่ต้องขันน็อตใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานเดินทางไกลก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ถือว่าตัวนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเขาเคลมมาที่ ยี่สิบเก้าจุดหกเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากจริงๆนะครับสำหรับค่าย Honda คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดาวแค่ สองหมื่นห้าพัน ก็สามารถจะออกรถได้แล้ว เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกัน นะครับ โอเค ใต้เบาะนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ ทุกอย่างคู่เครื่องมืออยู่ครบนะครับ มีช่องจุดบุหรี่ ที่บอกว่าใต้เบาะเนี่ยมันเล็กมาก เพราะว่ามันใส่หมวกได้ครึ่งใบนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับผม ให้ดูนะครับ เสียงท่อไอเสียถือว่าไม่ดังนะครับ ไฟสปอตไลท์เนี่ยมีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสตาร์ทปุ๊บเป็นเกียร์ว่างนะครับ เร่งได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะออกตัวเนี่ยก็คือต้องเข้าเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีตัว D Mode แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น S Sport Mode นั่นเองนะครับ เพียงแค่นี้ก็ขับขี่สนุกแล้วครับ หรือว่าจะกดที่ปลายนิ้วด้านขวานะครับ จากประกับสวิตช์เนี่ยมันจะขึ้นเลขหนึ่งที่หน้าจอนะครับ ก็สามารถจะอ่าบวกแล้วก็ลบที่ปลายแฮนด์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่รถต้องวิ่งนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ส่วนเวลาปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต้องบอกว่า รุ่นนี้ดีอย่างนะครับ ตอนเปลี่ยนเกียร์เนี่ยขับอยู่สามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือแมนนวลนะครับ ไม่ต้องจอดรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้แน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเพจร้านตะเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ คันนี้ก็รถสวยๆพร้อมใช้ แล้วก็ที่รถที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับผมก็สนใจยังไงก็มาดูได้ได้ที่ร้านนะครับผม โอเคขอบคุณครับ